เอกชัย ศรีวิชัย แจงโพสต์ด่าใคร ลิเกตะกวดอย่าอวดเก่ง หลังอ้าแขนรับนุ่นดำดง เอกชัย ศรีวิชัยเคลียร์ดราม่าหลังจากประกาศอ้าแขนรับยินดี ร่วมงานนุ่นดำดง หรือนุ่นเนตรชนกต่อมาโพสต์ ลิเกตะกวดอย่าอวดเก่ง ทำเอาโซเชียลเผือกร้อนด่าใคร ล่าสุดเอกชัย ศรีวิชัย ควงลูกชายบุญธรรมนีโน่ แน็กกี้พระเอกลิเกคณะสองเทพบุตรสุด ที่รักมาพูดคุยในทางรายการคุยแซบโชว์ ตอบชัดประเด็นดราม่าที่ก่อนหน้านี้โพสต์เฟซบุ๊กว่า ลิเกตะกวดอย่าอวดเก่งคุยว่ากูเก่งเองมันน่าอาย งานนี้ทำชาวเน็ตวิจารณ์สนั่นว่าโพสต์ดังกล่าวหมายถึงลิเกคณะไหน เอาจริงๆหลายสำนักข่าวโยงเรื่องนี้ไปใส่ เรื่องนั้นจะให้เราทะเลาะกันให้ได้ เหตุการณ์จริงๆคือคุณพ่อแหวงเป็นลิเกภาคเหนือจังหวัดพิจิตร ผมบอกลูกตลอดเวลาว่าท่านเป็นปูชนียบุคคล ท่านเป็นลิเกกลอนสด ในประเทศไทยคิดว่าเป็นอันดับหนึ่งเป็นพระเอกถึงอายุ 70 ปี ทุกวันนี้ท่านก็ยังเล่นลิเก อยู่ไม่ต้องมีกลอนมาก่อนเป็นคนเดียวในประเทศไทย ที่เก่งมากๆวันนั้นท่านไปงานไหว้ครูแล้ว เขาเชิญท่านไปบนเวที ท่านก็ด้นกลอนสด อธิบายว่าคนเราเวลามาจากไหนต้องมีครูบาอาจารย์อย่าอวดว่าตัวเองเก่งเอง ก็นั่นแหละคำว่าลิเกตะกวดอย่าอวดเก่งคุยว่ากูเก่งเองมันน่าอาย ซึ่งก็มีคลิปพ่อผมก็โพสต์ไว้ในคอมเมนต์ว่าเนี่ยคือที่มาของคำนี้อยู่ข้างล่าง แต่คนในประเทศไทยนี้ทำไมถึงไม่อ่านกัน เขาอ่านแค่นี้แล้วก็ด่าแล้ว เมื่อถามว่าอาจเพราะกำลังมีกระแสข่าวที่นุ่นดำดง จะย้ายมาคณะสองเทพบุตรสุดที่รักเอกชัย ศรีวิชัยตอบว่า ก็อาจเป็นส่วนหนึ่งแต่ผมมองว่าลิเกด้วยกันเอง มันต้องรักกันเหมือนมโนราหนังตะลุงหมอลำศิลปิน เราต้องรักกัน จับมือกันต้องปัดความริษยาอาฆาตออกจากกันต้องช่วยกันอย่างสองคนนี้ ออกมาจากคณะสอนราม อันดับแรกที่พ่อสอนลูกหนึ่งต้องนึกถึงบุญคุณต้องยกไว้เหนือหัวเลย แต่วิถีของเราเราจะเล่นแบบไหนทำอะไร ยังไงเราต้องเกิดเราต้องเล่นเราเป็นพี่น้องก็จริง แต่บนเวทีเราต้องปล่อย เพราะเราเป็นนักแสดงเวลาเรามีกระแส อย่างน้องนุ่นการที่เขาออกมาเป็นเรื่องอะไรเราไม่รู้ เพราะเราไม่เกี่ยว แต่ถ้าเกิดเขามาอยู่กับเรามาสร้างงานกัน ก็บอกว่ารับเลยลูก